ตอนนั้นมีคำว่า food blogger หรือยังคะที่ณวัฒน์อยู่ใน
เออ
PANTIP อะ
ยังไม่มี Overeat เนี่ยเป็นชื่อรถแข่งแปลเป็นไทยว่าเหลือแดกใน Facebook ตอนแรกเนี่ยเขาให้เราลงว่าเราอยากเป็นอะไรลงเขียนเลยว่าเป็นนักเขียน ก็ยังมีคนตามมาบอกว่ามึงจะพร่ำเพ้อเลยนักหนา
อืม
แล้วตอนนั้นณวัฒน์รู้สึกยังไงคะที่แบบมีร้านเข้ามาขอบคุณหรือว่าเข้ามาบอกว่าเอ้ยทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปเลยอะไรเงี้ย
ดีใจ <laughs> ทำพ็อกเก็ตบุ๊กเอาไว้แจกในงานของตัวเอง ไว้วันเผาศพ
เผาศพตัวเอง แปลกตาหรือเปล่า ปกติอยู่แต่ร้านอาหาร
เดินสายอยู่ข้างนอกวันนี้กลับมานั่งคุยกันอีกครั้งวันนี้สะดวกในสตูดิโอนะคะเรียกว่า
ไอดอลเรา
จริง
คนอื่นไอดอลอาจจะเป็นนักร้องเกาหลี แต่ไม่พวกเราคือคนนี้
ใช่ ใช่
<laughs>
เป็นเรียกว่าผู้ที่ให้กำเนิดคำว่า Food Blogger และ Content Creator ในเวลาเดียวกัน
อืม
เป็นยุคแรกเลยก็คือณวัฒน์โอเวอร์อีทหรือว่าณวัฒน์ชายกางสวัสดีค่ะณวัฒน์
ใช่
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยสำหรับวันนี้
มาเล่าให้ฟังดีกว่า ไม่ให้เปิดตัวเพราะว่ายังไม่มีอะไรมาให้ดูนะ แต่ว่าเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเหมือนกัน
ค่ะ
ทำพ็อกเก็ตบุ๊กตัวเองเอาไว้แจกในงานของตัวเอง
แต่ไม่ใช่เล่มนี้
แต่ไม่ใช่งานแต่งงานแล้วแหละ เพราะแต่งมา3รอบแล้วพอละ อันนี้เอาไว้วันเผาศพ
<laughs> เผาศพตัวเอง ทำไมนวัดถึงคิดว่าถึงตรงนั้นแล้วอะคะ
ก็เราชอบอะไรเราก็ทำไว้แล้วก็แจกจ่ายความรู้ให้กับใครได้
อือฮึ
เพราะในหนังสือเล่มนี้คือกับข้าวในสำรับตำรับคุณยาย
อือฮึ
คือทำมาตั้งแต่เด็กๆทำกับคุณยายคุณแม่มาเนี่ย มันขัดใจอ่ะกับหลายๆสูตรที่ออกมาตอนเนี้ยเราก็มีสูตรของเรา แต่สูตรของใครเขาไม่ผิดนะ
อืม
คือสูตรกับข้าวเนี่ยเป็นอาหารที่ชื่อเหมือนกัน ในเพลงเดียวกันพูดง่ายๆเพลงเดียวกันคนละทำนอง นึกออกไหม แกงเลียงว่าเราเนี่ยจะไม่ใส่พริกขี้หนู
อืม
ตอนเนี้ย 98% ไปร้านไหนอะพริกขี้หนูลอยมาเป็นแล่นใบอะแล่นใบมาอีกแล้ว
แล่นใบ
พอเข้าใจไหม
<laughs> ค่ะ เข้าใจ
เดิมแต่ของเราจะเป็นพริกไทยอย่างเดียว แกงไทยแท้ๆจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อเป็นสูตรที่คุณยายหรือว่าเป็นสูตรที่คลองบางกอกน้อย
ใช่
กินกัน
ของใช่
คลองบางกอกน้อยนี่มาจากไหนคะณวัฒน์
บ้านเกิดคุณแม่ก็คลอดที่ ศิริราช แล้วก็นั่งเรืออุ้มมา บ้านอยู่ริมคลองบางกอกน้อย อยู่ตรงข้ามวัดขี้เหล็ก
อืม
ตั้งแต่เกิดก็เห็นแม่น้ำแล้วเห็นคลองบางกอกน้อยแล้ว แล้วจนวิ่งไปวิ่งมาอยู่นะแล้วก็ที่บ้านเนี่ยจำได้ว่ามาใส่บาตรเอาคุณยายไปคุณยายอุ้มมาใส่บาตรไม่ถึง4 ขวบ ยังแบบโดนฉุดขึ้นมาจากน่ะมาช่วยคุณยายทำกับข้าวเรียกมาตั้งแต่ให้จิบหอมหยิบกระเทียมหยิบผิดก็โดนตี
อือฮึ
คุณยายจะมีมีดหัวมนอยู่อันหนึ่ง ที่ก็จะถืออยู่อันไว้คอยปอกหอมกระเทียมหั่นผักตอนเช้า
อืม
อะไรผิดปั๊บก็ แอะ
อันนั้นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้นวัดรู้จักกับการทำอาหารหรือว่ากินอาหารเลยไหมคะ
เข้าครัวเลย
อืม
จนเป็นสิ่งที่เราชอบมันเป็นการทำกับข้าวที่แบบค่อยๆซึมเข้ามาทีละนิดทีละนิด
อืม
อืม
แล้วก็ไปไหนก็ซึมซับมาทีละหน่อยแล้วก็เก็บมาเขาได้ทำจากเป็นลูกมือจนตอนหลังมาทำเองทำให้เขากินทั้งสองคนเลยทั้งคุณยายทั้งคุณแม่เขาบอกใช้ได้แล้วดิฉันไม่ต้องทำแล้วนะ
อืม เริ่มทำให้คุณแม่ตอนอายุเท่าไรคะ
<laughs> น่าจะ8 ขวบ10 ขวบก่อนเข้าวชิราวุธ เข้าวชิราวุธตอน8
โอ้
ขวบป.3
ค่ะ
ตอนนั้นทำกับข้าวไปแล้วนะ
โอ
แต่เราก็นิ่งเงียบไว้
้
มาเพื่อนรู้อีกทีตอนที่มาอยู่เด็กโตคณะในคือเขานอนกันหมดแล้ว ไอ้นี่ก็ครูแม่บ้านเขาก็จะบอกว่า เนี่ยนะเนี่ยฉันเอาข้าวสวยนะใส่หม้อไว้ตรงนี้นะคือเหมือนกับบอกไปปลายว่าให้รู้หน่อยนึง
ว่ามีของกินอยู่ตรงนี้นะอา
อ๋อ
แต่เรามีของเถื่อนเขาเรียกของเถื่อนมีปลากระป๋องมีคอนบีฟรู้จักคอนบีฟไหมเนี่ย
ค่ะ
คอนบีฟคืออะไรคะ
นั่นไงกูว่าแล้ว
คอนบีฟไม่รู้จักไม่รู้จักอันนี้ไม่รู้จัก
รู้จักแต่คอนเฟก
รู้จักไหมรู้จัก
นี่คอนบีฟนี่คือเนื้อเลยนะเนื้อกระป๋อง
<chuckles>
อ๋อ
ซึ่งตอนนี้ไม่มีแล้ว
เหมือนปลากระป๋องแต่เป็นเนื้ออัดอยู่ข้างใน
ใช่
อ๋อ
แล้วก็ง่ายๆเลยคือเนื้อเหมือนกับต้มกับเกลือแล้วก็ใส่เครื่องเทศอยู่ไม่กี่อย่าง
ค่ะ
แต่มันเปื่อยมากซึ่งมันทำอะไรต่ออะไรได้หลายอย่างโดยเฉพาะคลุกกับข้าวร้อนๆเนี่ยมาคอนบีฟ2 กระป๋องข้าวกะละมังหนึ่ง
ด้วยความที่เป็นโรงเรียนประจำใช่ไหมคะอืมเขาก็จะมีเวลากินเวลานอนที่ชัดๆเป๊ะๆอืม
ใช่ เราก็ยังไปยำคอนบีฟยำปลากระป๋องอะไรมีกับข้าวเหลือไหม <laughs> กินกัน
อืม
สนุกสนาน
หนูอยากรู้ว่าคำว่าชายกางมาตอนไหนอะคะ
เข้างานไฟฟ้าแล้ว ทำงานไฟฟ้า
อือฮึ
เอาตอนก่อนเข้าทำงานไฟฟ้าไหม
ได้ค่ะ
เขาทำร้านอาหารมา จบงานปุ๊บเนี่ยอยากจะหาอะไรทำ พึ่งมันจะว่างจัดเพราะตอนนั้นสอบอะไรไม่ติดเลยติดที่เดียวที่ปัตตานีอ่ะ
โอ้ไปไกลเลย
โอ้ จากบางกอกน้อยไปปัตตานีซะแล้ว
อืม
คือพ่อบอกว่าอย่าไปได้ไหมกลัวจะใส่กล่องกลับบ้าน
อ่า
เข้าใจได้
เพราะว่า เราก็เฮี้ยวๆอ่ะสมัยก่อนก็เลยมาเรียนผสมเครื่องดื่มกับอาจารย์เล็กบาคัสเนี่ยเรียนจบปุ๊บเนี่ยเขาส่งไปเรียนไปทำงานที่โยเพลสทำอยู่โยเพลสใน3
อืม
เดือนคุณจองชัยเที่ยงธรรมก็เปิดคอนเทนต์เล่าที่ปิ่นเกล้าใกล้บ้าน
อืม
เขาถามสนใจไหม สนใจดิก็มาอยู่ที่นี่เลยครั้งแรกก็เป็นลูกน้องเขาอีกปีหนึ่งเป็นเจ้าของ
ภายในปีเดียว
เป็นเถ้าแก่เสียแล้ว
ภายในปีเดียว
CEO เสียแล้วอืม
เรารู้ว่าไอ้ช่องการเงินหาย
อืม
มันไปยังไงยังไงพอเราก็นั่งดูอยู่ทุกวันเฮียเขาก็ปิดเลย เราก็รวบรวมความกล้าเข้าไปขอเฮียขอเช่าเฮียบอกว่ามึงจะให้กูเช่าให้ค่าเช่ากูเท่าไหร่เฮียให้เท่าไหร่ครับมึงตั้งใจมาเท่าไหร่ ผมไม่ได้ตั้งใจเลยครับผมมาขอก่อนไม่ผมไม่มีตังค์
เออ
ผมไม่มีตังค์
อืม
บอกงั้นเอางี้ 3,000 ค็อกเทลเราทั้งห้องทั้งฟลอร์นะ
อืม ค่ะ
อืม
แล้วเราก็ทำบัญชีที่เหลืออยู่ในนั่นนะส่งให้
อืม
อืม
แกว่าอะไรเนี่ยกูดูไม่เป็น
อืม
อืม
บอกบัญชีที่เหลือครับเฮียว่าตกลงเนี่ยมันมีมูลค่าประมาณ 23,000 ยังจำได้เลย
อืม
เขาบอกงั้นมึงเอาไปเลยกูให้มึงเป็นของขวัญเปิดร้าน
โอ
โอ้้
เฮียเขาแบบใจดีมากเลยเนาะแล้วหนูขอถามหน่อยไหนไหนๆนวัดก็เล่าแล้วหนูอยากรู้ว่ายุคนั้นอะคนเขากินบาร์แบบเขาเรียกอยู่ในบาร์กันเลยเหรอคะ
จองชัยเที่ยงธรรม เป็นแล้วครับส่วนมากก็จะมาฟังนักร้อง คือมาเนี่ยเราจะช่วงเปลี่ยนแขกเนี่ยพร้อมกับเปลี่ยนนักร้อง
อืม
ชั่วโมงละ800คือแพงแล้วนะ
โอ
อ๋อ
ชั่วโมงละ800แต่เราขายเข้ามาเนี่ยแขกของแกก็มาเริ่มมาเปลี่ยนชุดในนะ
้
อืม
สั่งเป็นบางทีคนก็เปิด แต่ก่อนที่เปิดถูก
อืม
แล้วเราขายถูกด้วยขายถูกไปทุกอย่างเลยจนดังในปิ่นเกล้า
ค่ะ
อืม
จนเฮียจองชัยต้องมาเคลียร์เขาจะให้พนักงานคนที่ออกไปพนักงานเนี่ย
อืม
คนละ500
อืม
เข้าร้าน1,000
อา
อืม
ไอ้เราก็บอกว่ามันไม่ยุติธรรมกับเด็ก
อืม
อืม
เราก็1,500เหมือนกันแต่เราให้เด็ก1,100
อืม
เก็บไว้500เก็บไว้500นี่ก็คือเป็นเหมือนกับรายได้ร้าน
อ๋อ
อืมให้ร้านอยู่ได้ด้วยอืม
อืม
แต่เด็กต้องได้มากขึ้น
อ
อืมื
ม
เชื่อไหมทำอยู่นี่อยู่อาทิตย์หนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งมันขี่รถมาทำงานมีผู้หญิงอยู่หน้าร้านประมาณ200คน
โอ้โฮ
มาสมัคร
200คนมาสมัครงาน
อืม
เพราะบอกที่นี่ ให้1,100ดูได้อย่างมากก็700
โอ้โฮจุด 700นี่คือหมายถึงว่า
แบบ ข่าวกระจายเร็วมากอะ
700นี่คือระดับท็อปแล้วไม่เคยมีที่ไหนให้ได้ขนาดนี้
ข่าวกระจายเร็วมากเร็วจริง
อืม
เร็วจนต้องเฮียจองชัยเนี่ยเขาต้องไปเคลียร์กับร้านอื่นๆแล้วก็ยังบอกว่าเฮ้ยมึงเอาให้มันเท่าๆเลยนะ
อืม อ
อา
บอกว่า
า
ไม่งั้นผมไม่ขาย
อืม
ไม่มีออฟเลยนี่เฮ้ยพี่อย่ามาน้อยใจบอกไม่ใช่น้อยใจ
อืม
อืม
แล้วก็แบบ
อ๋อ
ให้น้องเขามีรายได้มากขึ้น
ค่ะๆ
งั้นมึงก็บอกไปแล้วกันว่าได้700
อืม
แต่พี่เอาไปเติม300
อ้าว
<chuckles> หลังบ้าน <chuckles> อา
อ่ะ มันจะมีบัญชีไงว่าน้องคนนี้ไปกี่วันกี่วันกี่วันพอ15วันเงินเดือนออกแล้วก็แถมให้
อืม โอ้โฮ
ดังไปดังมาตำรวจปิด
เออ
ตำรวจปิด2รอบแม่เขาบอกว่าสนุกพอยังบอก ก็สนุกดีนะ แต่เลิกก็ได้แม่เขาอยากให้เลิกมาตั้งนานแล้ว
อืม
แม่อยากให้เลิกประเภทไหนไม่รู้นะแต่เป็นคนตัดชุดพนักงานให้
แล้วมันจุดผกผันมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะ
จุดพกผ่าน เนี่ยที่ไหนนะเธอ
กฟผ
คปภเนี่ยไปทำร้านข้าวต้ม2 ปีแล้วก็ น้าเนี่ยเขาอยากจะขยายร้านที่บอกว่าอยู่ตรงเนี้ยดีแล้วแต่ก่อนสมัยโน้นราคาตอนโน้นนะ บุฟเฟ่เลือดหมูต้มเลือดหมู20 บาท
มีบุฟเฟ่ต้มเลือดหมูด้วยเหรอคะ
ทำคนแรก
อืม
ในประเทศ
ไม่รู้ว่าที่ไหนไม่รู้แต่ว่าข้าวมันได้มาถูกไงคือคนเขาแบกข้าวพวกรถบรรทุกอะ
ค่ะ
แบกข้าวขึ้นมาแล้วก็มาขายให้กระสอบละ400
ตอนนั้นกระสอบหนึ่งก็คือ5 โล
ไม่ใช่100 โล
โอ้โฮ
โห
กระสอบ100 โล
400
400 บาทเขาแบกเกินขึ้นมาไงที่เพิ่งมาเล่านะเนี่ยเพิ่งมาเล่ารายการแรกเว้ยเนี่ย
<laughs>
<laughs> เราก็เลย รับซื้อพวกนี้ไว้
ค่ะ
ข้าวฟรี
น้ำแข็งข้าวฟรีน้ำแข็งน้ำฟรีหมด
อืม
คุณจ่ายมาแค่20 บาทต้มเลือดหมู1 ชาม
อืม
พวกที่มีลูก 2-3 คนอ่ะแล้วเขาประหยัดอ่ะ
ค่ะ
เราก็เห็นแล้วไม่ไหวเว้ยแถมไข่เจียวให้เด็ก
โอ้
เอ้า
โฮน่ารัก
<laughs> ต้องแถม
อืม
อืม
คือมันเห็นกินแล้วแบบโอ้
อืม
สงสาร
นวัดหนูอยากรู้ว่าตอนที่นวัดทำต้มเลือดหมู20
อือฮึ
บาทบุฟเฟ่เนี่ยมื้ออาหารก๋วยเตี๋ยวชามเท่าไหร่คะตอนนั้นอะ
20 25
อ๋อ 20 25แล้วแต่นี่ 20เป็นบุฟเฟต์ข้าว
อืมโอ้โหแล้วทำเออ เออ
อืม
แต่ก๋วยเตี๋ยวส่วนมากจะ10 บาท15 บาทนะที่นั่นอ่ะ
ค่ะ
กฟผนี่มาตอนไหนคะ
หลังจากนี้นิดนึง
อืม
น้าเขาอยากจะขยายร้านเพราะว่า
อืม
ปั๊มนี้จะเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆบอกโอ้โหอย่างนั้นผมว่าทำไม่ไหวอ่ะ
อืม
คือถ้าต้องมาแบบบริหารอะไรสนุกสนานอย่างนั้นอ่ะมัน เกินกว่าเหตุนิดนึงเกินกว่าเหตุสำหรับเรานะ
อืม
คือมันต้องทำละเอียดมีบัญชีมีอะไร
ค่ะ
ไม่เอาอ่ะ ก็เลยขออนุญาตกลับบ้าน
กับคลองบางกอกน้อย
ใช่
อืม
มาแล้วก็ยังไม่รู้จะทำงานอะไร น้าชายที่อยู่บ้านเดียวกันแกทำไฟแนนซ์
อืม
อืม
ก็ไปช่วยทำทะเบียนทำอะไรอยู่ไม่ถึงปีก็มีการเลี้ยงรวมนามสกุลงานของรวมนามสกุลเนี่ยเขาจัดที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
อืม
เพราะว่าคนที่เป็นผู้ว่าตอนนั้นคือวีระปีตรชาติ
ค่ะ
มีศักดิ์เป็นพี่ชายพี่ไปถึงปั๊บก็กินเลี้ยงกินอะไรกันจนเริ่มตุยๆแล้วไปยืนฉี่ไปฉี่ในห้องน้ำดร.วีระก็มายืนอยู่ข้างๆเนี่ยฉี่
อืม
เฮ้ยน้องทำงานอะไรอยู่ตอนเนี้ยยังไม่ได้ทำครับทำอยู่กับที่บ้าน
อืม
มาทำงานกับพี่มาพ่อเราก็เคยทำงานอยู่เนี่ยบอกก็ดีเหมือนกันนะ
อืม
อืม
เดี๋ยวถามพ่อครับพ่อเขาไปตกลงกับใครไว้ปากไม่รู้ก็กลับไปที่โต๊ะพี่จิ๋วก็คุยกันในโต๊ะบอกว่าเฮ้ยพี่รัฐเรียกพ่อเดี๋ยววัดมาทำงานกับผมนะ พลเอกสันศรีเพนแม่ทัพภาคที่
อืม
1ตอนนั้น
อืม
อืม
เอ้าเมื่อกี้เพิ่งคุยกับนรัตมาเนี่ยเดี๋ยวจะให้วัดมาเป็นทหารหันควับเลย
อ้าว
ตกลงกันตอนไหนคุ
<laughs>
ยกับฉันหรือยัง
เจ้าตัวเองไม่รู้เลยทหาร
เออ
จะให้ไปเป็นทหารไม่นะ
อืม อืม
อืมๆ
ก็เลยบอกว่าเอาไฟฟ้านี่แหละ
เพราะว่าเราไม่อยากเป็นทหาร
โอ้โหไม่เอานะ
<chuckles> อาจจะได้เป็นแบบว่า Food blogger อีกแบบหนึ่งณตอนนั้น
อืม
โอ้
ตอนนั้นมีคำว่า food blogger หรือยังคะที่นวัดอยู่ใน
เออ
PANTIP อะ
ยังไม่มี
หนูชอบที่นวัดเล่าให้ฟังว่ายุคของ PANTIP เนี่ยเขาจะไม่เห็นหน้ากัน อันนั้นคือยังไงคะ
คือจะลงอะไรก็ลงไปแต่ห้ามเห็นหน้าตัวเอง
ชาว PANTIP ถ้ายังอยู่ก็พิมพ์คอมเมนต์มาข้างล่างเนาะ
เออ
อ่ะ รู้จักได้ยังไงคะพอสังเขป
เออ
ชอบขับรถซิ่งแต่งรถ
ค่ะ
ก็ในห้องของ PANTIP เนี่ยก็จะมีห้องรัชดาแล้วก็ไล่ไปพอไอ้ห้องรัชดาไม่มีอะไรอ่านก็ไล่อ่านไปห้องก้นครัวชอบเพราะเราชอบทำกับข้าวอยู่แล้วไง
อืม
อา
พอชอบทำกับข้าวปั๊บเอาไอ้อ่านไอ้นี่มันทำอะไรของมึงเนี่ย
<laughs>
คืออ่านแล้วแบบขัดใจอ่ะ
อืม
เลยถามเพื่อนว่ากูจะเข้าไปตอบไอ้นี่ได้ไงวะอยากจะเปลี่ยน
อืม
มันบอกว่าโอ้มันต้องไปเอาบัตรประชาโอ้โหแบบเยอะมากก็สมัครจนได้
อืม
แล้วเข้าไปตอบไอ้เนี่ยเพราะไอ้นี่ล็อกไว้เลยนะตีเข้าไปตอบ
อืม <laughs>
ต้องการจะตอบไอ้คอมเมนต์นี้ให้ได้
อ๋อ อืมอืม
เออ
เออ
ตอบเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เลยมีอันอื่นอีกก็ตอบไปตอบมาตอบไปตอบมาก็เลยเริ่มเป็นที่รู้จักหน่อย ว่าลองไปถามคนนี้เขาดูดิตอนนั้นก็เริ่ม Overeat เนี่ยเริ่มดัง
อืม
จริงๆ Overeat เนี่ยเป็นชื่อรถแข่งแปลเป็นไทยว่าเหลือแดก
อืม
อืม
Overeat เนี่ยเหรอคะอืม
Overeat ชายกลางเนี่ยมาอยู่ไฟฟ้าแล้วไปไหนก็ชอบไปถ่ายร้านอาหารไปทั่วประเทศเลย
มันเริ่มมาตระเวนกินได้ไงอะคะ
ก็มันก็ต้องไปทั่วประเทศไง
อืม
กองนั้นมีกองนั้นมีกองนั้นมีงานกองนี้มีงานขอตัวไปถ่ายภาพจนมาสุดท้ายเนี่ยมาติดตามผู้ว่าการ ต้องตรวจงานอันนี้หนักกว่าเพื่อนเลย74จังหวัด
ก็เลยได้มาเป็นเล่มนี้
โอ้
เล่ม
ที่
อันนั้นคืออะไรคะเธอ
นี้เหรอ
ฉัน
เล่มนี้คือผู้ว่าการเห็นด้วย
<chuckles>
ค่ะ
ท่านผู้ว่าบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้เย็นนี้มึงจะไปกินอะไรอีกเนี่ยไอตัวหากินเนี่ย
อืม
แกก็แบบคุยไปนายครับผมอยากทำหนังสือรวมเล่มสักทีเนี่ย
อืม
อืม
บอกเออดีว่ะ นี่เข้าไปเดือน6ละ
อืม
เรียกว่าเองทำออกมานะมาเสนอเลยเดี๋ยวฉันจะไว้แจกปีใหม่ครั้งแรกพิมพ์มา 30,000 เล่ม เกลี้ยงไปเลยว่องไวมาก
โอ
โอ้้
อืม
แจกครับไม่ได้ขาย คนเขาบอกว่าคนเขาไม่ซื้อไง
มีใครยังมีเล่มนี้อยู่บ้างไหมอะ
ในนั้นมันเป็นอะไรคะ
<laughs> ที่กินที่เที่ยว70จังหวัด
ณวัฒน์ไปรู้จักร้านพวกนี้มาได้ไง
เวลาเราไปเราจะมีรุ่นพี่รุ่นเพื่อนที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆเผอิญเขารู้ว่าเราชอบกินเพราะว่าเขียนครั้งแรกในเขียนอยู่ใน
อืม
ไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นในคอลัมน์หนึ่งของหนังสือวารสารประจำเดือน
อือฮึ
ของแต่ละหน่วยงานเราก็มีคอลัมน์แวะชิมริมทางแน่
อาเป็นที่มาที่อยู่ใน account
ใช่นามปากกาตัวเองชัตเตอร์มัว
ว้าวเท่นะเท่มากเลยอะ
<laughs> เออชัตเตอร์มัว
เออ
ชัตเตอร์มัว
อืม
ไหนถามมัวพ่อมึง
<laughs>
มึงเอาให้มันดีๆบอกอ้าวไม่ดีอะผมชอบของผมอะเลยบอกว่าผม อ้วน
อืม
เป็นชายกาง
อ๋อ
อ๋อ feeling กินจนพุงกางอย่างงี้เหรออืม
มึงจะอะไรนะ แล้วแกก็ยังอะไรของมึงชายกางแกยังงงอยู่นะตามไม่ทัน
อืมๆ
อืม
เอมาบอกเลยว่ามึงจะเล่นบ้านใส่ท้องไงบอกไม่ใช่
อ๋อแบบ
<laughs> เออ
กลางกลางกลางออกข้างๆอ๋อ
กลาง อ
อืมืแล้วการเปลี่ยนถ่ายมาเป็น
ม
Facebook Page อะณวัฒน์ทันมันไหม
ทันดิ
เป็นไงมั่งคะ
เป็นยุคแรกๆเลยที่ออกจาก PANTIP มาแล้วไม่เล่นด้วยเพราะว่า PANTIP เนี่ยเขาเริ่ม รับคนรับสมาชิกเปะปากขึ้น Facebook มาพอดี
ค่ะ
อืม
ได้เวลาพอดี
อืม
ออกมาเยอะเลย
อืม
ออกกันมาเยอะ
ค่ะ แล้วมันปรับตัวเยอะไหมคะ เพราะว่าใน Facebook มันก็ดูอิสระมาก ๆ กว่าใน PANTIP อีกอะ
ไม่ต้องปรับอะไรเยอะเลย
อืม
มันเหมือนสบายกว่าเดิมด้วย
การเล่าเรื่องยังเป็นแบบเดิมไหมคะ ถ้าย้ายจาก PANTIP มาเป็น Facebook
ใน Facebook ตอนแรกเลยเขาให้เราลงว่าเราอยากเป็นอะไรนะ
อืม อา ใช่
ลงเขียนเลยว่าเป็นนักเขียน
อ๋อ
ก็ยังมีคนตามมาบอกว่า มึงจะพร่ำเพ้ออะไรนักหนา
อืม
บอกผมเป็นนักเขียน
ตอนที่ณวัฒน์ทำรีวิวตะเวนกินทั่วถิ่นไทยเนี่ย หนูคิดว่าคนในสมัยนั้นน่ะน่าจะยังไม่เข้าใจว่าเราอะทำอะไรถ่ายทำไม
อืม
เคยโดนตั้งคำถามไหมคะ
โอ้โหโดนไล่มายังโดนเลย
หมายถึงแบบพวกร้านค้าใช่ไหม?
ใช่ร้านค้าเขาเข้าใจในสิ่งที่เรา
อืม
ก็ไปถ่ายปุ๊บเนี่ยถ่ายไป
ทำไหมคะ
ถ่ายทำไมอ่ะแต่พอเอามาลง PANTIP ให้เขาปุ๊บเนี่ยอย่างร้านที่เพชรบูรณ์เนี่ยลงจากโรงแรมมาเนี่ยแล้วร้านเลือดหมูเจ้าเนี่ยเขาอยู่ข้างๆโรงแรม เจ้าของวิ่งออกมาเลยนะ
อืม
มานี่หน่อยมานี่หน่อยกราบที่อกเลยบอกอะไรวะเนี่ย
อืม
บอก คนมาตามแกมาทั้งนั้นเลยแล้วก็ซีดอก
โอ้เขาซีล็อกไอตัวกระทู้ใน PANTIP หมายถึงว่า
มาให้ร้านดู
อืม
คนที่ตามมาเนี่ยเหรอคะ
ใช่
โอ้โฮ เขาน่ารักเหมือนกันนะ
แล้ว
โอ้
มาแบบแน่นร้านอะ
อืม
เปลี่ยนชีวิต
อืม
อืม
แล้วตอนนั้นณวัฒน์รู้สึกยังไงคะที่แบบมีร้านเข้ามาขอบคุณหรือว่าเข้ามาบอกว่าเอ้ยทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปเลยอย่างเงี้ย
ดีใจ
อืม
อืม
เพราะว่าณวัฒน์ได้หวังอะไรไหมคะในการทำ
ไม่ได้หวังอะไรเลย
อืม
จนบัดนี้ก็ยังไม่ได้หวังอะไรเลยก็สนุกสนุกไปเราให้อะไรได้เนี่ยให้ง่ายที่สุดคือให้โอกาส
อืม ค่ะ
อืม
ใช่ไหม ไม่ต้องลงทุนเลยเลย
อืม
แล้วลงมาเขียนให้เขา เขียนไปทางที่ดีแล้วก็มีคนถามว่าแล้วร้านที่มันไม่อร่อยมีไหมก็มีแต่เราอยู่เฉยๆคนอื่นเขากินได้ร้านเขาเปิดมานานแล้ว
อืม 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 ก็เห็นด้วยค่ะ
เพราะมันเป็นการเสพสื่อฝ่ายเดียว
อืม
ร้านบางทีเขายังไม่เล่นเลยแต่เป็นร้านคนจีนทั้งร้านอ่ะ
ค่ะ
พูดไทยถ้าไม่ได้สมัยก่อนนะ
อา
ค่ะ
เราก็สั่งก๋วยเตี๋ยวมาพอเขาทำก๋วยเตี๋ยวเส้นก๋วยเตี๋ยวเองทำเต้าหู้เองเราก็ไปสั่งกับข้าวมาก็
ค่ะ
ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศร้านเลยนะ
อืม
ถ่ายรูปที่โต๊ะหรือถ่ายทำไม บอกเอาไปให้เพื่อนดูครับไม่ได้ดิแล้วถ่ายตรงไหนไปบ้างเนี่ยห้ามถ่ายรูปนะ
เออ
เอางี้ดีกว่าไม่ต้องกินอ่ะไปเลยไปเลย
โอ้
ไม่ต้องกิน
อา ก็ไม่ได้กิน
ไล่ออกร้านเลยเหรอคะ
<laughs> ไล่ออกจากร้านเลย
อืม
แต่เราเอาไอ้รูปที่ถ่ายแล้วไปลงใน PANTIP
ก็ยังลงเหรอคะ
อืม <chuckles>
ลงครับ
เออ
เพราะว่าอร่อย
ทุกวันนี้ร้านนี้ยังอยู่อยู่ไหมคะ
คนไปกินกันเพียบเลยโอ้โหดัง <laughs> อยู่ยังไปกินเขาอยู่เลยอาหารจีนฮักก้า
ทุกวันนี้ยังอยู่เหรอคะ ชื่อร้านอะไรคะบอกกับชาวเน็ตหน่อยค่ะ
ไหหงครับไหหงพระราม
ไห่หง
ไห่หง
2
พระราม 2
พระราม 2วัดสแก
เด็กฝั่ง
ซอย
งาม
ธนเห็นรู้เรื่อง
วัดสแกงาม
อืม
โอ้โห
เดี๋ยวหนูขอไปตามนะคะ อืม
เชื่อว่าทุกคนที่นั่งดู EP นี้นะอยากดูต่อแน่ๆ
เออ
เดี๋ยวตัดให้เลย EP 2กับณวัฒน์มาแน่นอนยังไม่จบยังมีอีกหลายเรื่อง
เฮ้ยคนเบื่อเขามีนะ
หนูนี่
หนูเพลินมาก หนูสนุกหนูอยากรู้มากอืม
สนุกมาก ในนั้นมีอะไรบ้างคะ
สูตรอาหารทั้งนั้นเลย
มีแจกก่อนได้ไหม
แจกปุ๊บเดี๋ยวตายเลยนะ
<laughs> จะได้ตอนไหนคะ
ตอนเผาครับวันเผาศพผมว่าใครอยากได้ก็ มาเอาแล้วกัน
อ๋อ
แต่ตายเมื่อไหร่ไม่รู้นะ
<chuckles>
ปกติเขามีแต่แจก พระเครื่อง
แจกยาดม
ก็นี่ไงคือรับมาแล้ว
<chuckles>
ยาดมยาหม่อง
อืม
อืม
โอ้โหกูไม่ชอบ
อืม
แล้วก็เลยทำของที่เราชอบเตรียมไว้
อืม
ผมเตรียมไว้500เล่มนะครับ
มีพิมพ์เพิ่ม
ห้าม
นี่บอกรายการแรกเลย
ไหมคะ
<laughs> แล้วก็มาส่งที่บ้านเมื่อวันก่อนนี่เอง
ขอบคุณณวัฒน์มากเลยค่ะวันนี้สนุกมากจริงๆสำหรับการเดินทางของนักชิมรุ่นหนึ่ง
<laughs>
บน Pantip ถ้าอยากติดตามณวัฒน์ ต้องช่องทางไหนคะ
มี2อันครับมีส่วนตัวก็เป็นชายกางตะเวนกินทั่วถิ่นไทย
อือฮึ
กับเพจก็ชื่อเดียวกันซึ่งเพื่อนเขาถามว่ามึงไม่เปลี่ยนชื่อมั้งเหรอบอกเดี๋ยวกูจะจำไม่ได้เอง
อืม
อ๋อไม่ใช่ว่ากลัวแบบแฟนคลับเดิมๆจำไม่ได้
เปล่ากูจำเองไม่ได้
เดี๋ยวรอติดตามณวัฒน์กันค่ะ
แต่ก่อนนี้เป็นมนุษย์เงินเดือนน้อยนะครับก็กินร้านถูกแล้วตอนนี้เป็นมนุษย์ไม่มีเงินเดือนจะหาร้านที่ถูกกว่าเดิมอีก
เดี๋ยวรอไปตามด้วยเลยค่ะ
เออใช่
ติดก่อนเลย
อืม
ลุงติ๊ดวันนี้สะดวกนะคะ EP นี้สนุกมากจริงๆเดี๋ยวรอชมกดติดตามพวกเราไว้แล้วจะไปเจอนวัด EP หน้าค่ะวันนี้สะดวกวันนี้ลาไปก่อน Everyday Podcast บ๊ายบายจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ